สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แพท ณปภา ประกาศสถานะโสดแล้ว กลางรายการทำชาวเน็ตงงตาแตก เหมือนจะเป็นประเด็นดราม่าหรือเปล่าสำหรับคู่รักต่างวัยของนักแสดงสาวแพท ณปภากับหนุ่มพีชานนท์ที่พักหลังๆ ดูทั้งคู่อาจจะมีปัญหาส่วนตัวมากขึ้น ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตถกเถียงกันสนั่นเมื่อแพท ณปภาและพีชานนท์ออกมาไลฟ์สดขายของ แต่มีบางช่วงที่ทั้งคู่คล้ายจะถกเถียงกันในเรื่องการเช็คโทรศัพท์มือถือ ซึ่งทางแพทได้บอกให้พีเลิกเช็คมือถือของตนเองและยังบอกต่อว่า หากคนจะไปยังไงก็ไปอยู่ดี ล่าสุดทำเอางงกันทั้งรายการ เมื่อแพท ณปภาประกาศโสดกลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรองแพทเล่าว่า ถ้ายังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดอย่าเพิ่งเม้นอย่าเอาทัวร์มาลงเพราะคุณตัด คุณฟังแล้วมาเม้นว่าเราอย่าทำเลยเราอยู่ในเหตุการณ์เรายังงงเกิดเรื่องอะไรวะ ทัวร์มาลงอะไรไม่ใช่จากเราไปด่าหรือไปบูลลี่ใครด้วยแต่มาจากแค่คนมาคอมเมนต์เรา มาก่อชนวนเราขอเลยอยู่กันอย่างสงบสันติถ้าต้องไปคุยหน้าศาลสุดท้ายก็ต้องขอโทษแพทไม่เอาขอโทษ สุดท้ายก็ต้องผ่อนแพททำมาแล้วแพทเจอมาแล้ว ฉะนั้นเบาได้เบาถ้าไม่ชอบไม่ต้องติดตามแพทไม่ว่า คนเรามีความชอบไม่เหมือนกันหนูก็เหนื่อยจะไปเจอกันหน้าบัลลังก์ตลอด ก็โสดไปเลยบอกที่นี่ที่แรกไม่ต้องไปตามที่ไหน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ